สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับผมควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ใน แนวทางในงวด วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ๆของเราก็สายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวให้ไปที่สามนะครับตัวรองไม่มาเนาะรองให้แปดนะครับพี่ๆส่วนในตัวเจาะเรามาสามเก้านะครับพี่ๆเนาะมาสามเก้าในเลขล่าง ชุดสี่ตัวนะครับพี่ๆเสียดายที่ไม่ได้เจาะให้เนาะต้องขอโทษด้วย ผลที่ออกนะครับในวัน จันทร์นะครับพี่ๆเอ้ยวันวันพุธนะครับเนาะหกห้าเก้าสามห้าเก้านะครับหกห้าเลขล่างชุดหกตัว เก้าสามเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสามห้าเก้านะครับ ของเรานะครับเนาะใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าสามสามเก้านะครับก็มาในตัวเจาะแล้วก็สายวิ่งรูดเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับส่วนห้าเก้าไม่มีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะผ่านมานะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่นะครับตรงหน้าช่อง รูปโปรไฟล์ในหน้า YouTube ได้นะครับพี่ๆแล้วก็ กดเข้าไปตรงรูปแล้วก็ลองเลื่อนเข้ามาข้างล่างๆนะครับข้างล่างนะครับแล้วก็หาค้นคำว่า ช่องชุมชนนะครับชุมชนนะครับพี่ๆเนาะก็กดเข้าไปนะครับก็จะเห็นเขาเรียกว่า คิว อาร์ Code นะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็มาทักมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ในกลุ่มก็หลากหลายแนวทางนะครับที่ไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับผมรวมถึงแนวทางลาวเช้าด้วยนะครับลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับอันนี้ผมจะลงไว้ในกลุ่มนะครับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะก็สามารถเข้าไปรับชมนะครับเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับสำหรับในกลุ่มก็ ก็ถือว่ามีแต่พี่ๆนะครับใจดีกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับพี่ๆแนวทางของวัน วันที่ยี่สิบสามนะครับผม วันที่ยี่สิบสามตรงกับวันศุกร์นะครับแนวทางวันศุกร์เนาะก็ขอให้แนวทางของเราเนาะไหลนะครับปังๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้เลขตารางนะครับที่ผมได้ก็จะมีในที่เลขแปด เลขสี่ เลขศูนย์นะครับผม เลขสอง เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่งนะครับผม ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ เก้า นะครับเลขตาราง มาดูนะครับในตัวเด่นประกบคู่นะครับ ตัวเด่นประกบคู่ผมให้ไปที่นะครับ ผมให้ไปที่เลข แปด สี่นะครับแปดกับสี่นะครับพี่ๆสำหรับเลขเด่นเนาะ ในงวดวันที่ยี่สิบสามนะครับวันศุกร์ มาดูตัวประกบคู่นะครับผมก็จะมีในที่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับผมเนาะก็หกคู่ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะส่วนในตัวเน้นนะครับจะเน้นให้สามคู่ ตัวเน้นผมให้ไปที่ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า นะครับ สี่ สอง สี่ เก้า แปด ศูนย์ นะครับพี่ๆ ตัวเน้นเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆชุดสามตัวนะครับ สามตัวก็จะเป็นในที่ แปด สี่ เก้า สี่ แปด ศูนย์ นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับสี่กับแปดเนาะ ในงวดที่แล้วแปดไม่มานะครับผมให้แปดเนาะสี่กับแปด ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับสายวิ่งสายรูดเนาะงวดที่แล้วให้สามงวดนี้ให้สี่นะครับผม นี่เลยนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาเนาะแนวทางวัน ศุกร์นะครับก็ขอเนาะให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิก โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์หรือว่าไปที่หน้าช่องโปรไฟล์ YouTube นะครับแล้วลองเลื่อนหาคำว่าชุมชนเนาะแล้วกดเข้าไปนะครับก็ จะเห็นวาง คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้นะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับสวัสดีครับ